สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะเนี่ยจะพามาทำเมนูต้มยำปลาหมอค่ะ เป็นเมนูต้มยำรสแซ่บนะคะ ที่มีกลิ่นหอมของสมุนไพรทานยังไงก็ไม่อ้วนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมของเมนูต้มยำปลาหมอนะคะ ก็จะมีปลาหมอค่ะ ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด มะเขือเทศ หอมแดง กระเทียม และพริกขี้หนูค่ะ ผักชีลาว รากผักชี น้ำเปล่า น้ำปลา น้ำมะนาว และน้ำมะขามเปียกค่ะ ส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูต้มยำปลาหมอกันค่ะ เราจะเริ่มจากเตรียมเครื่องต้มยำกันก่อนนะคะ ก็จะเป็น เป็นตะไคร้นะคะ หั่นท้ายออกไปก่อน เราจะใช้แค่ส่วนปลายเนาะ แค่แบบพอมีกลิ่น เสร็จแล้วนะคะ ก็ใช้มีดนะคะ ตบลงไป เวลาเอาไปต้มนะคะ จะได้มีกลิ่นหอม แค่ทุบพอแตกพอค่ะ โอเค นี้ไม่เอาเนาะ พักไว้ก่อนค่ะ ต่อมานะคะ ก็เป็นข่าค่ะ หั่นเป็นแผ่นบางๆนะคะ เอาแค่สามชิ้นก็พอค่ะ แล้วก็ทุบเหมือนกันเลย กระเทียมนะคะ บุบเล็กน้อยเหมือนกัน มาก็เป็นหอมแดงนะคะ สำหรับหอมแดงเราก็หั่นก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเล็กมาก แล้วก็เป็นมะเขือเทศนะคะ จะใช้เป็นมะเขือเทศสีดาลูกเล็กๆก็ได้ค่ะ แล้วแต่เลยชอบทานยังไง นี่เราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ต่อมาก็เป็นพริกขี้หนูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำต้มยำปลาหมอกันเลยค่ะแล้วก็แนนตอนนี้นะคะแนนก็ตั้งน้ำเอาไว้แล้วค่ะ พอเริ่มจะเดือดนะคะก็ใส่ ตะไคร้ข่านะคะที่เราบุบเอาไว้ กระเทียมหอมแดงค่ะ ใส่แค่นี้ก่อน รากผักชีด้วยนะคะ ใส่ให้มีกลิ่นสมุนไพรออกมาก่อนค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็เริ่มได้กลิ่นสมุนไพรแล้วค่ะเราก็จะใส่ปลาหมอลงไปเลยค่ะ พอใส่ลงไปแล้วนะคะก็ให้ปิดฝานะคะ รอให้ปลาสุกนะคะได้ที่เราอย่าไปคนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกลิ่นคาวค่ะ เดี๋ยวรอให้เนื้อปลาสุกแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ผ่านไปสักพักนะคะเนื้อปลาก็เริ่มสุกค่ะ เสร็จแล้วเราก็ จะใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ ความเผ็ดนี่ก็แล้วแต่ชอบเลยใครชอบทานแบบแซ่บๆนะคะก็สามารถเพิ่มพริกได้เลย แล้วเราก็ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกเล็กน้อยนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะรอให้เดือดอีกรอบนึงนะคะ ค่ะพอตัวน้ำซุปนะคะเริ่มเดือดอีกรอบค่ะ ใส่ผักชีลาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็แค่กดๆนะคะให้เขาโดนน้ำค่ะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะเพิ่มความหอมหน่อย เคี่ยๆนะคะให้เขาเข้ากัน พยายามอย่าไปคนค่ะแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูต้มยำปลาหมอนะคะ ต้มยำน้ำใสนะคะ หอมกลิ่นสมุนไพรแถมได้ประโยชน์จากปลาอีกด้วยค่ะสำหรับสูตรและวิธีการทำนะคะ สามารถเข้าไปติดตามชมได้ทาง FoodTravel ดอท ที วี ค่ะสำหรับวันนี้นันไปก่อนสวัสดีค่ะ